ดวงประจำวันสำหรับวันนี้ ก็วันพฤหัสที่เจ็ดพฤศจิกายน ซึ่งตรงกับขึ้นเจ็ดค่ำเดือนสิบสอง ปีมะโลง สำหรับท่านใดที่เกิดอยู่ในวันนี้เราก็จะมาดูดวงประจำวันกันก่อนว่า ในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร การดูดวงนั้นก็เป็นการเชื่อ ของแต่ละบุคคล ท่านใดที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะออกจากเคหสถาน หรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไรถ้าหากว่าเราออกไปในยาม ที่เรียกว่าดีก็จะเป็นสิริมงคลกับตัวของเราแต่ถ้าหากว่าเรา ออกไปในยามไม่ดีก็จะเป็นอัปมงคลจะทำให้ตัวของเรานั้นอับโชคอับลาภจะทำอะไรก็ไม่มีผลสำเร็จเกิดขึ้น เพราะฉะนั้นการที่เราจะออกจากสถานหรือว่าอาคารบ้านช่องเราก็ต้องดูฤกษ์ดูยามกันก่อนว่าในแต่ละวันนั้นเป็นอย่างไร เราก็จะมาดูในช่วงของท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลท่านจะติดเนื้อติดตัวไปในวันนี้ก็ให้มีสีชมพูติดเนื้อติดตัวไปบ้างจะเป็นโชคเป็นลาภ จะเป็นโอกาสดีของท่านและถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอาทิตย์ในวันนี้ ในเรื่องของการงาน การงานในวันนี้ท่านจะมีข่าวดีมาจากการงานที่ท่านได้ไปติดต่อเขาไว้ท่านใดที่ทำงานเกี่ยวกับรับราชการก็จะมีคนเข้ามาบอกว่าท่านได้งานแล้วในช่วงของวันนี้จะมีโชคมีลาภในเรื่องของการงานในเรื่องของการเงินในช่วงของวันนี้จะมีเงินเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆก็ขอให้ท่านนั้นใช้จ่ายอย่างประหยัดอย่าฟุ่มเฟือยในการใช้จ่ายสำหรับคนที่ยังเป็นโสดในช่วงนี้จะมีเสน่ห์อย่างมากจะมีคนเข้ามาติดต่อท่านอยู่ตลอดในช่วงนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้า ล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันจันทร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานในวันนี้เหมาะกับการลงทุนไม่ว่าท่านจะลงทุนอะไรหรือจะเปิดกิจการเปิดร้านค้าใหม่ๆในช่วงนี้ถือว่าจะมีความสำเร็จอย่างสูงในเรื่องของการเงินในท่านระวังวันนี้อาจจะถูกหลอกจะมีลูกน้องจะทำให้ตัวท่านนั้นต้องเสียเงินเสียทองได้ให้ท่านระวังเขาไว้ในเรื่องของคนรักคนใคร่คนเป็นโสดจะเจอเนื้อคู่ที่แท้จริงในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีนำโชคนำลาภมาให้กับตัวท่าน ในวันนี้ และถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันอังคารในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านระวังอาจจะมีการชิงดีชิงเด่นกันได้ถ้าหากว่าท่านทำงาน เกี่ยวกับโรงงานก็จะมีคนอิจฉาริษยาท่านไม่อยากให้ท่านได้ดีในช่วงของวันนี้ท่านระวังไว้จะเป็นการดีในเรื่องการเงินในท่านระวังในวันนี้ท่านจะมีเงินเข้ามาท่านและท่านจะมีรายจ่ายให้ท่านระวังการจ่ายไว้บ้างในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ก็แลดูเงียบๆในช่วงนี้จะไม่มีอะไรคืบหน้าเพราะฉะนั้นให้ท่านอยู่เฉยๆจะเป็นการดี ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันกันบ้าง ท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางวันท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศเหนือ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และสีสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีครีมจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านในวันนี้และถ้าหากท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ ในเรื่องของการงานวันนี้จะราบรื่นดีไม่มีอุปสรรคอะไรงานที่ท่านทำนั้นก็จะมีคนให้กำลังใจจะไม่มีใครขัดใจจะทำอะไรก็จะมีความสำเร็จเกิดขึ้นในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินการเงินในวันนี้ระวังการใช้จ่ายวันนี้อาจจะมีการจ่ายมากกว่ารายรับให้ท่านระวังเขาไว้อาจจะชักหน้าไม่ถึงหลังให้ท่านระวังไว้ให้ดีในเรื่องของความรักในวันนี้ ก็อย่าหูเบาถ้าหากว่าหูเบาอาจจะมีเหตุเกิดขึ้นได้เพราะฉะนั้นให้ท่านหูหนักๆเข้าไว้ จะเป็นการดีในวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่าน ที่เกิดอยู่ในวันพุธกลางคืนในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีเขียวจะเป็นสีที่ดีเป็นสีที่มีอำนาจในตัวของท่านในวันนี้ถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้ท่านจะเหนื่อยหน่อยจะมีงานบางสิ่งบางอย่างให้ท่านทำนั้นต้องปวดหัวเพราะฉะนั้นให้ท่านระวังในเรื่องการทำงานในวันนี้อาจจะมีงานจุกงานจิกและจะมีงานเร่งด่วนด่วนเข้ามาท่านให้ท่านระวังไว้แต่ก็ไม่เป็นไรท่านก็ทำได้ ในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีเงินหมุนเวียนเข้ามาหาท่านอยู่เรื่อยๆท่านจะมีรายรับและก็จะมีรายจ่ายอยู่ตลอดในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักความใคร่ในวันนี้ท่านระวังอาจจะมีมือที่สามเข้ามาพูดมาจายุยงส่งเสริมให้ท่านนั้นได้มีการทะเลาะเบาะแว้งกันขึ้นเกิดขึ้นได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสกันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงฟันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั่นก็คือสีน้ำตาลจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพระฤหัสในวันนี้ถ้าหากว่าท่าน คิดจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันพฤหัสในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานวันนี้จะมีงานใหม่ๆเข้ามาให้ท่านทำงานบางสิ่งบางอย่างนั้นอาจจะต้องปวดหัวเล็กน้อยเพราะว่าเป็นงานใหม่ท่านก็ทำได้ถึงยังไงท่านก็ทำได้ท่านเป็นคนมีพรสวรรค์ในเรื่องของการแก้ปัญหาอยู่แล้วในเรื่องของการเงินวันนี้จะมีลูกลูกหลานหลานนำเอาเงินเอาทองมาให้ท่านเพื่อเป็นของขวัญของขวากในวันนี้ก็ถือว่าจะมีโชคมีลาภอีกเช่นเดียวกันในเรื่องของความรักความใคร่วันนี้ก็รู้สึกว่าดีเขาเอาอกเอาใจจะทำอะไรให้การปรึกษาหารือเราได้ในช่วงของวันนี้ ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันศุกร์ในวันนี้สีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีขาวจะเป็นสีที่มีอำนาจส่งตัวของท่านนั้นให้มีวาสนาอีกต่างหากถ้าหากว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภให้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีจะมีโชคมีลาภในวันนี้ในเรื่องของการงานการงานในวันนี้ท่านจะมีความสำเร็จหลายสิ่งหลายอย่างท่านจะพูดจะจาอะไรก็จะเป็นเงินเป็นทองทางนั้นงานของท่านนั้นจะเป็นผลดีกับตัวของท่านจะมีชื่อมีเสียงอีกต่างหากงานที่ท่านทำในวันนี้การเงินการทองวันนี้ถ้าท่านลงทุนอะไรก็จะดีถือว่าจะมีกำไรกำไรในช่วงของวันนี้ในเรื่องของคนรักคนใคร่ ในวันนี้ถ้าหากว่าท่านเจอคนรักใหม่ๆหรือว่าคบกันใหม่ๆท่านระวังวันนี้จะมีการเปลี่ยนใจกันได้อาจจะไปเจอของอื่นอีกหรือว่าจะไปเจอของใหม่ที่ดีกว่าของเก่าจะมีการเปลี่ยนใจกันในวันนี้ต่อมาเรามาดูท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์กันบ้าง ท่านตื่นนอนตอนเช้าล้างหน้าแปรงควันให้ท่านหันหน้าไปทางทิศใต้ จะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้และสีที่เป็นมงคลนั้นก็คือสีแดงจะเป็นสีที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ ในวันนี้ถ้าว่าท่านจะเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภในวันนี้ท่านยืนหันหน้าไปทางทิศเหนือจะเป็นทิศที่ดีสำหรับท่านที่เกิดอยู่ในวันเสาร์ในวันนี้ในเรื่องของการงานวันนี้ท่านทำอะไรต้องใจเย็นๆเข้าไว้ถ้าหากว่าท่านใจร้อนงานที่ท่านทำจะผิดพลาดและจะเกิดความเสียหายเกิดขึ้นกับท่านได้ในเรื่องของการงานในช่วงของวันนี้ในเรื่องของการเงินในวันนี้ถ้าหากว่ามีการเซ็นสัญญงสัญญาอะไรให้ท่านตรวจสอบดูให้ดีเสียก่อนก่อนที่จะตัดสินใจเซ็นอะไรลงไปในช่วงของวันนี้ในเรื่องของความรักอีกเช่นเดียวกันในช่วงของวันนี้การพูดการจาจะเป็นต้นเหตุให้มีเรื่องมีราวกับตัวเราได้เพราะฉะนั้นให้ท่าน ปรึกษาหารือกันให้ดีจะพูดจะจาอะไรให้คิดดูให้ดีเสียก่อน ก่อนที่จะพูดออกไป ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านที่ท่านเข้ามารับฟังคลิปดวงรายวันหรือว่าดวงประจำวันจนครบเจ็ดวันก็ขอให้ทุกท่านที่ฟังแล้วจงโชคดีกันทุกคนเอาไว้พบกันในคลิปต่อไปครับสวัสดี